สวัสดีครับ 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 ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ พระเครื่องร้านดวงดีนะครับ ดวงดีพระเครื่องนะครับ ดวงดีพระเครื่อง มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็มี พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานะ เป็นปิดตา ปิดตาปลดหนี้นะครับ ปิดตาปลดหนี้ปีหกสามนะ ปิดตายอดนิยมเลยของหลวงปู่มหาศิลา มีทั้งแบบกล่อง กล่องแบบนี้กล่องเดิมๆนะไปกล่องแบบนี้มากล่องเดิมๆเลย แล้วก็ แบบนี้แบบแช่น้ำมนต์นะครับ แบบนี้แบบแช่น้ำมนต์นะ แช่น้ำมนต์จะเป็นสีแบบนี้นะครับ แช่น้ำมนต์จะเป็นแบบนี้นะ อย่างนี้คือแช่น้ำมนต์นะ พระปิดตาปลดหนี้ของหลวงปู่มหาศิลานะ และแบบนี้คือซองเดิมนะครับ ซองเดิมแบบนี้คือซองเดิมนี่ซองเดิม แบบนี้คือซองเดิมแช่น้ำมนต์นะครับ ติดเกศาจีวร อันนี้แบบแช่น้ำมนต์ติดเกศาจีวรนะครับ พระปิดตาปลดหนี้ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพศรีสะอาดปีสองห้าหกสามและอีกองค์เนี่ยเป็นแบบธรรมดานะครับ อีกองค์เป็นแบบธรรมดาแต่มีบัตรมีบัตรมีบัตรจากสมาคม หนึ่งใบนะ อีกองค์นี้เป็นแบบธรรมดานะครับ นี่แบบธรรมดาสีจะเข้มหน่อยนะครับ แบบธรรมดาเนี่ยจะมีบัตรบัตรประกันพระแท้มาให้หนึ่งใบนะ แบบธรรมดาเนี่ยจะมีบัตรแบบประกันพระแท้มาให้หนึ่งใบจากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ มีบัตรมาให้หนึ่งใบนะครับ จากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับนี่แบบนี้ เดี๋ยวเราดูที่องค์นี้ก่อนเลยองค์แรก พระปิดตาปลดหนี้นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพศรีสะอาดปีสองห้าหกสามนะ ปีสองห้าหกสามครับ เป็นพระปิดตายอดนิยมเลย ยอดนิยมแล้วก็จะสร้างน้อยนะ ต้องบอกก่อนว่าพระชุดนี้ จัดสร้างค่อนข้างน้อยครับ มีทั้งแช่น้ำมนต์และไม่แช่น้ำมนต์นะครับ แบบนี้คือไม่ได้แช่น้ำมนต์นะ แบบนี้คือไม่ได้แช่น้ำมนต์นะ จัดสร้างปีสองห้าหกสามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจำนวนการจัดสร้างประมาณ ห้าพันสองร้อย องค์หรือ ห้าพันสี่ร้อย องค์ในประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้แป๊บหนึ่ง พระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ปีสองห้าหกสาม แป๊บนะครับ พระปิดตาปลดหนี้นะครับหลวงปู่มหาศิลานะมีแบบทั้งแช่น้ำมนต์และไม่แช่น้ำมนต์ครับ ไม่แช่น้ำมนต์เนี่ยจำนวนไม่แช่น้ำมนต์เนี่ยมีทั้งหมด สี่พันสองร้อย องค์นะครับในข้อมูลนะครับในข้อมูลนะตามเว็บไซต์ครับไม่แช่น้ำมนต์เนี่ย มีทั้งหมด สี่พันสองร้อย องค์ครับสร้างน้อยเนี่ยแบบเนี้ย สี่พันสองร้อย องค์นะครับแล้วก็แบบแช่น้ำมนต์เนี่ย จะมีเพียงแปดร้อยองค์นะแช่น้ำมนต์จะหายากกว่าพูดง่ายๆ แช่น้ำมนต์เนี่ยจะหายากกว่าพูดง่ายๆนะแช่น้ำมนต์เนี่ยหายากกว่านะเนี่ย แบบนี้แบบไม่แช่น้ำมนต์นะ สี่พันสองร้อย องค์นะครับนี่ ในใบโบชัวบอกว่าแบบนั้นนะครับเนี่ยในใบโบชัวบอกว่าแบบนั้นนะ แบบไม่แช่นะครับนี่แบบไม่แช่ สี่พันสองร้อย องค์นะครับนี่แบบนี้ สี่พันสองร้อย องค์แล้วก็แบบแช่เนี่ย แบบแช่เนี่ยแปดร้อยองค์นะแบบแช่แปดร้อยองค์นะครับ แบบแช่เนี่ยแปดร้อยองค์นะพิธีพุทธาภิเษกในโบสถ์นะเก้าวันเก้าคืนนะครับ พิธีพุทธาภิเษกในโบสถ์เนี่ยเก้าวันเก้าคืนนะพิธีพุทธาภิเษกวัด ธาตุพนมปลุกเสกเก้าวันเก้าคืนนะครับพร้อมกับเหรียญมหาโชคนะ พ่อผงดวงเศรษฐี น่าใช้นะครับเป็นพระเป็นพระเครื่องอีกรุ่นหนึ่งนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าใช้นะพระรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะ พระปิดตาปลดหนี้นะครับพระปิดตาปลดหนี้ก็ได้มากี่องค์ก็กี่องค์ก็แป๊บเดียวก็ไปนะครับผมได้มาหลายองค์นะพระชุดเนี้ย ถือว่าได้มาประมาณเล่นหาตั้งแต่เล่นพระ ของหลวงปู่มหาศิลาได้มาประมาณสิบองค์นะก็ไปนะก็ อยู่อยู่ไม่นานครับแป๊บนึงก็ไปแป๊บนึงก็ไปใครสนใจนะก็ทักทายเข้ามาได้นะ แบบนี้นะครับ ไม่แช่น้ำมนต์นะ พร้อมบัตรสมาคมหนึ่งใบ เอา หกพัน บาทครับแบบไม่แช่น้ำมนต์ครับพร้อมบัตรสมาคมหนึ่งใบเอา หกพัน บาทครับปลุกเสกเก้าวันเก้าคืนเลยนะ ปลุกเสกเก้าวันเก้าคืนเลยนะพระดีพิธีดีเลย พระดีพิธีดีเลยปลุกเสกเก้าวันเก้าคืนเลยนะครับ ปลุกเสกเก้าวันเก้าคืนเลย เอา หกพัน บาทนะ หกพัน บาทพร้อมบัตรสมาคมหนึ่งใบนะครับ พร้อมบัตรสมาคมหนึ่งใบขายครับดู
คนสงสัย
พร้อมบัตรสมาคมหนึ่งใบ เอา หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาท หกพัน บาทนะครับ เก็บไว้ให้อย่างดีนะเจอเจ้าของตัวจริงมานิมนต์ไป หกพัน บาทครับพร้อมบัตรสมาคมหนึ่งใบนะบัตรสามารถตรวจสอบได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี่ก็สแกนขึ้นเลยนะครับ บัตรจากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับสามารถตรวจสอบได้บัตรเนี่ยออกมาเจ็ดร้อยนะต้องบอกก่อนว่าบัตรเนี่ยไปออกมาเจ็ดร้อย ซื้อมาแบบนี้นะครับและอีกสองรายการครับเป็นแบบแช่น้ำมนต์นะครับ เป็นแบบแช่น้ำมนต์นะแปดร้อยองค์อันนี้ก็ค่อนข้างหายากอันนี้พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ จะทำแจกมากล่องแบบนี้นะครับกล่องแบบนี้แล้วก็จะทำ เป็นซองแบบนี้นะครับที่ทำแจกมานะครับ จะมีเป็นซองมาแบบนี้แล้วก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะมีสองแบบนะครับ มีสองแบบ แบบแช่น้ำมนต์พร้อมกล่องเนี่ยผมก็เอาราคาเดียวกันนะครับ แบบแช่น้ำมนต์พร้อมกล่องเนี่ยผมเอาราคาเดียวกันเอาหกพันบาทครับเนี่ย สวยนะ แบบแช่น้ำมนต์พร้อมกล่องเนี่ยปลุกเสกเก้าวันเก้าคืนเลย แบบแช่น้ำมนต์เนี่ยก็จะพบเจอน้อยนะแปดร้อยองค์นะในในในข้อมูลนะครับก็จะเอาราคาเดียวกันนะครับ หกพัน บาทครับเอา หกพัน บาทพร้อมกล่องเดิมเลยนะพร้อมกล่องเดิมเลย เอา หกพัน บาทนะ สำหรับค่านิยมของผมเนี่ยคือไม่แต่ไม่แตกต่างกันนะครับก็คือ เหมือนเหมือนกันนะครับไม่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 บอกว่าสร้างน้อยกว่าจะนิยมสำหรับตัวผมเนี่ย ในพระรุ่นเดียวกันเนี่ยผมถือว่าเป็น พระในพิธีเดียวกันเลยก็คือค่านิยมเนี่ยพอกันแล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบนะอันนี้แปดร้อยองค์นะแช่น้ำมนต์ เอา หกพัน บาทนะครับ อันนี้บัตรไม่มีนะแต่ประกันแท้ตลอดชีพเลย ไม่ได้ไปออกบัตรมาครับแต่ประกันแท้ตลอดชีพเลยพร้อมกล่องเดิมเลย พระปิดตาปลดหนี้นะครับหลวงปู่มหาศิลานะ อันนี้แบบติดเกศาจีวร แลเทมหน่อยแต่แช่น้ำมนต์นะแต่แช่น้ำมนต์เหมือนกันนะก็แปดร้อยองค์นะครับนะครับแปดร้อยองค์แต่แบบติดอย่างเงี้ยก็น่าจะน้อยนะก็น่าจะน้อยนะก็แล้วแต่คนชอบนะใครชอบก็ทักมานะ เอาองค์ละ หกพัน บาทเท่ากันครับ หกพัน บาทเท่ากันพร้อมซองเดิมเลย ที่วัดจะจัดจำหน่ายมีทั้งซองแบบนี้นะครับและก็เป็นกล่องแบบนี้นะที่จะจัดจำหน่ายแจกจ่ายกันนะครับแบบแบบนี้มีสองแบบนะครับแต่องค์เนี้ยมีบัตรแต่ไม่มีกล่องนะต้องบอกก่อนไม่มีซองมาไม่มีกล่องมา องค์ละ หกพัน บาทเท่ากันครับ องค์ละ หกพัน บาทเท่ากันรูดเลยใครสนใจแบบไหนก็ทักมานะมีแค่สามองค์นะ ช้าอดหมดสิทธิ์นะ สนใจก็ add ไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะ add ไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์นะ ไอ ดี ศูนย์หกหนึ่งสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์ ไอ ดี นะครับศูนย์หกหนึ่งสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะวันนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ